สุดยอด อืม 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 ดูพี่สุน้องเฮา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุวรรณครับมื้อนี้อยู่กับครัวคุณตั๋วกับครูตั๋วคือเอาพี่น้องมื้อนี้สิพามากินของแนวกินแซ่บๆครับโอ้ยพี่น้องเมนูใหม่ครับมื้อนี้เพิ่งเคยลองครับย่างลิ้นหมูพี่น้องสองลิ้นครับ โลกว่าโลกว่าพี่น้องเอ้าแจ่มน้ำจิ้มแซ่บๆครับพี่น้องตวงตวง ทำเองพี่น้อง น้ำจิ้มรสลาบด้วยพี่น้อง เอาแจ่มกับอันนี้ครับ เข้ากันนะครับน่าจะเข้ากันแกงเห็ดขอนพี่น้องนะครับใส่ใบตูมผักกระถินนิดหน่อยครับมาบ่หลายอย่างพี่น้องมาแซ่บๆของครูตั๋วไหม <coughs> มาครับ เอาลิ้นนี่เนาะพี่น้องเนาะยังไงเนาะ สงสัยสงสัยครับ ต้องใส่นี่แล้วล่ะ อืมคักเด้อพี่น้องเด้อย่างสองชั่วโมงพี่น้องนะครับ คนย่างคนจนใจออกนะครับ อืมชัวร์เสียไม่เอาเขากินได้พี่น้องมาแซ่บๆกันนะครับ บ่อะไรฮะครับปูครับมาครับ <coughs> มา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  เมนูกักตัวครับผม
แซ่บหลาย
ย่างลิ้นหมูด้วยพี่น้องนะอุ้ยตรงตวงครับเนี่ย
ๆนี่มันคืออะไร
ลิ้นหมูครับ
ลิ้นหมูสุดยอด
มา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 
อ่า แซ่บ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 
ตือโป้ยไก่ครับตือโป้ยไก่พี่น้อง เอา จัดเลยนะครับ
แซ่บหลายๆได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ ย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับย่างอยู่น้อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันสิถ่าโดนควันมันก็จะกลุ่มๆอยู่เขาดังพ่อแม่พี่น้องมา เมาจวดกันย่ำนี่เลยพี่น้องเอ้า คำแหนกแขกหมานพี่น้องปาด หอมพี่น้อง ของเขากัน ใบมะตูมพี่น้อง ปาด น้ำจิ้มนะ สุดยอด อืม สุดนี้พี่น้องเบิ่ง แกงเห็ดได้พี่น้อง <coughs> เห็ดบดแซ่ แซ่ปองแปงพี่น้อง หน่อยทางมาลดน้ำอะไร ครับ นี่มาผู้เดียวครับ <coughs> แม่ครัวเพิ่นบ่เข้านำเพิ่นจะกินที่หลัง อืม น้องเอ้ย แซ่บเด้อ สิจูกับบ่มีมา เขามีข้าวเจ้าครับ อืม อืม ม่วนครับพี่น้อง <coughs> อืม ขอบคุณครับ มะเขือ อืม คักครับ แจ่วแซ่บยัง อืม ผู้ใดเผาปลาอย่าง
เอาลิ้นใหม่
หึ เผาบักดินฟ้าบ่ อืมมันใหม่เลยดิ
เอาบ่
เอาเอาเอาลองมาเบิ่งดูพี่สุน้องเฮา
ไปใส่บุ
<laughs>
แต่ถ้าไม่ดับมันก็ไม่มันข้างในมันก็ไม่ตก
อืม พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> มาครับมา หอมนะพี่น้อง หอมแขกครับ อืมเข้าท่า <coughs> เข้ากันครับกำลังแกงเห็ดเนี่ย อืม ครับ มาพี่น้องมามีเอ็มของขักมาแล้ว อืม น้อง ของจังเลยเนี่ยน้อง <coughs> ดินฟ้าพญายมครับ ภาษา ศัพท์ไทยเรียกใบเพกาเออบักเพกา บาด มันก็หวาน โอ้เสียแม่ง สดๆพี่น้องตัวเขาก็แล้วเหมือนกัน อืม พระเกษตรพ่อกระเทือนพี่น้อง ปึ๊บ บอกข้าวเราแจ้งพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเก็บเตรียมกันครับ ยอดใบผักตูมอ่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ป้าจิ้มแต่ผักกับไข่แน่เลยพี่น้อง น้อง ใส่จันหอมนี่ไผเคยกินนะครับ ป้า ที่แรกผมก็ว่ามันสิเผ็ดพี่น้อง กินมันแล้วอู้เข้ากันกับลาบขนาดเลย อืม อืม อืมพี่น้อง สิมุมกลับเลยมันก็สิตอนใหญ่ผลเนาะ ขออนุญาตหั่นจักหน่อยครับ ปาด โอ้ พี่เด้อพี่เด้อ มามาพี่น้องมา มองกระดูกอ่อนมันแซ่บพี่น้อง อืม มาพี่น้องมา นี่ครับ ตรงๆเลย อืม ข้าวเจ้าพี่น้อง อืม นี่ตอนกันครับ <coughs> สังเกต โอ้น้ำจิ้มไหมเข้ากันครับ อืม ครับ อืม พี่น้อง มันเป็นอะไรที่ใช่ อืม แซ่บครับ อืม ด้วยกัน แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ อีกครับพี่น้อง อืม อืมครับ น้ำครับ เอาพี่น้อง <coughs> โอ้มื้อนี้เมนูคักขนาดพี่น้องนะครับกินบ่หมดก็แล้วพี่น้องนะจงไว้แม่บ้านเพิ่นครับเพิ่นกินกันพี่น้องนะครับผู้มาทีหลังนั่นละเอ้า มื้อนี้กับเมนูแซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้ครับเมนูย่างหูหมูพี่น้องเออไม่ย่างลิ้นบนย่างหูนะครับแจ่วแซ่บๆนะครับกับแกงเห็ดทั้งนี้แกงเห็ดบ่ได้กินบันไดเด้อพี่น้อง เน้นหูหมูครับเอ้าฝากความรักความคิดฮอดมาหาพี่น้องคือเก่าครับพบปะกับครัวคุณตั๋วได้ไหมพี่น้องในเมนูหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับพี่น้อง